มาดูกันนะครับ มาดูมีไหลย้อนมีสามรูปแบบนะครับหนึ่งก็คือจะให้เกิดการอักเสบเบื้องต้นนะครับ ดูในภาพนะฮะดูในภาพนี้นะครับ จะเกิดการอักเสบหรือ inflammation นะครับ เวลาเรามีการอักเสบของเอ่อตัวหูรูดแล้วขึ้นมาที่หลอดอาหารเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ จุดตรงนี้เนี่ยมันจะอาจจะเป็นแผลเป็นหรือเป็นแผลนะครับ เป็นรูปแบบที่สองคือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตว่าเวลาเรามีแผลใน ulcer เนี่ยมันจะเป็นเรื้อรังแล้ว เพราะมันจะแสบทุกครั้ง เช่น คุณกินน้ำเข้าไปก็แสบนะ คุณกินอของเปรี้ยวก็แสบเลยทันที เพราะมันมีแผลคาอยู่ คุณกินของเผ็ดก็จะแสบเลยทันทีนะ ผมเคยเป็นถึงขั้นนี้นะ คือแบบตอนที่อเมริกาคือแบบเฮ้ยเป็นแผลเลยอะนะครับ กินน้ำยังรู้สึกวืบวืบคือกินน้ำเย็นรู้สึกเลยแบบ มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่แบบมันมันจี๊ดจี๊ดอะแต่พอกินของเผ็ดปุ๊บ คือเป็นคนชอบกินเผ็ดอะผมเป็นคนชอบกินเผ็ดมากเลยผมกินเผ็ดกันระดับ limit คือถ้าไปร้านไหนเนี่ยผมจัดเผ็ดสุดในร้านอะนะครับ แต่พอกินพอมีแผลที่ตรงตรงไอ้หูรูดโอ้โหความอร่อยหายหมดเลยอะครับไม่กล้ากินนะครับ แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือมีเลือดออกนะครับ อย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็เป็นตีบด้วยเวลาตีบเนี่ยลำบากเลย ไม่ต้องต้องผ่าตัดอย่างเดียวเพราะว่ามันมีรูเนาะแล้วมันก็น้ำน้ำย่อยก็กระชอกขึ้นได้นะครับ และนี่น่ากลัวที่สุดคือการเป็นมะเร็งหลอดอาหารอาจจะค้นพบหนึ่งในร้อยนะครับ ดังนั้นปัจจัยของโรคนะครับ ของมะเร็งหลอดอาหารเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นจากกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกิดเป็นแผลซ้ำๆนึกภาพตามนะครับ คนเรานะครับถ้ามีแผลเป็นที่ซ้ำๆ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 ที่เดิมนะครับ เซลล์มันแบ่งตัวหลายๆรอบหลายๆครั้งแล้วมันเพลียนะมันก็เป็นมะเร็งซะเลยนะครับ ดังนั้นเราเป็นกรดไหลย้อนนะครับ เป็นแผลซ้ำๆอยู่ที่หลอดอาหาร เป็นที่หูรูดกระเพาะอาหารเป็นเรื่อยๆซ้ำๆนะครับ ติดต่อกันหลายปีก็จะเป็นมะเร็งหลอดอาหารนั่นเอง แล้วก็แน่นอนว่ามันก็เสี่ยงในเรื่องของหลายๆเรื่องนะดังนั้นเราอย่าเป็นแผลในจุดที่ไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับ เราควรต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นภาพสองกล้องนะฮะ นี่ไม่ใช่ของผมเองนะ บางคนบอกว่าคุณโจลงทุนส่องเอง นี่คือเป็นระยะสองนะ เกิดระดับ A C D นะครับ ดูดูในภาพเนาะ สังเกต A ก่อน เกิดระดับ A ก็จะเห็นว่า เอ่อ เห็นอะไรที่มันขาวๆไหม เนื้อขาวๆอ่ะกับแดงๆอ่ะ คือเนื้อแดงๆคือเนื้อปกติเนาะ ไอ้ขาวๆคือโดนน้ำย่อยมัน มันทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเวลาเราไปกินพล่ากุ้งอ่ะ แล้วเอาน้ำมะนาวมา <laughs> ทำให้มันสุกนะ เออ ประมาณนั้นเลยนะครับ จะสังเกตว่ารูปที่หนักที่สุดคือด้าน ด้านขวาล่างนะฮะ ขวาล่างครับ เห็นไหมครับ จะมีเนื้อแดงเนื้อขาว เนื้อขาวนี่คือโดนกัดอ่ะ หรือโดนน้ำย่อยตัวเองกัดอ่ะ แทนที่จะไปกัดอาหารไปกัด เอ่อ พวกอาหารย่อยอาหาร มาย่อยตัวหลอดอาหารตัวเองนะครับ นี่น่ากลัวมากนะครับ อันนี้คือให้เห็นว่า เวลาเขาจะดูว่าเป็นหนักขนาดไหนก็ส่องกล้อง คือไม่ไหวอ่ะ คือแบบ มันใครเคยส่องกล้องบ้างอ่ะใครเคยโดนส่องกล้องเข้าหลอดอาหารที่พิมพ์หนึ่งฮะใครไม่เคยกดศูนย์ฮะอยากดูสิว่าใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้าง ผมก็ยังไม่เคยนะ โอเค นี่มาดูเรื่องโรค panic panic นี่ดังมากเลยนะ คือยุคนี้เอ่อเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเอ่อมนุษย์ยุคนี้นะครับ เป็นยุคที่เครียดมากๆทีเดียวนะครับ แล้วมันจะซับซ้อนกับซับเขาเรียกว่า ทับซ้อนกับกรดไหลย้อนด้วยคือมันอาการมันใกล้เคียงกับโรคหัวใจ แต่ว่ามันก็อาจจะมาจากกรดไหลย้อน เพราะเราไม่ได้เป็นโรคหัวใจเราเป็นกรดไหลย้อน แล้วก็เราเป็นกรดไหลย้อนนานๆนะครับ เราเกิดภาวะกังวลมากๆเป็นโรค panic นะครับ ส่วนใหญ่ผมสังเกตก็คือผู้หญิงจะเป็นเยอะนะครับโรค panic หรือ panic disorder นะครับ เป็นโรควิตกกังวลชนิดหนึ่งนะครับเป็นเกิดขึ้นจากความกังวลนะครับ ตื่นตระหนกแล้วก็เมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยซ้ำๆนะครับ เราจะตื่นตกใจนะครับ เช่นเราเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับ เมื่อเราเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรัง เช่นเอ่อเป็นทุกๆวันติดต่อกัน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ย มันก็จะเกิดกังวลได้นะครับ เมื่อเราแสบอกบ่อยๆไม่หายสักทีหนึ่ง เช่น ไปหาหมอแล้วหมอก็จ่ายยาลดกรดมานะครับ หมอก็บอกว่าเออคุณไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะ คุณเป็นโรคกรดไหลย้อน เขาก็กินตัว ยาที่หมอให้ แต่ก็ไม่หายสักทีนะครับ ก็จะเป็นแพนิค เพราะว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกไปตรวจแล้วมันต้องเป็นโรคหัวใจแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกับโรคหัวใจมันชื่อว่า heartburn จำได้ใช่ไหมครับ มันจะแสบ มันจะจุก มันจะหายใจไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ก่อให้เกิดแบบเป็นแพนิคได้ สาเหตุของโรคแพนิคเนี่ยก็คือหนึ่งก็ความเครียด การวิตกกังวล การใช้ชีวิตเร่งรีบ การแบบกินอาหารไม่เป็นเวลา แล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับ ไม่ออกกำลังกาย แล้วก็มีความกดดันในอาชีพในการทำงาน แล้วอาการที่จะเกิดขึ้นนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม อาการของแพนิคนะครับ แต่เมื่อเรามีอาการแค่ สี่ ข้อใน สิบสาม ข้อนี้นะครับ คุณก็น่าจะเป็นเป็นโรคแพนิคนั่นเองนะครับ แต่อาจจะเป็นแพนิคที่มาจากกรดไหลย้อน หรือคุณอาจจะเป็นแพนิคแล้ววันหนึ่งคุณแพนิคมากๆ แล้วเครียดมากๆ คุณอาจจะก่อให้เกิดแพนิคแล้วก็เป็นโรคกรดไหลย้อนจากแพนิคก็ได้เหมือนกัน เขาบอกว่าโรคนี้มันมันเชื่อมโยงกันประมาณนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเราเป็นแพนิคนะครับ เราจะมีอาการใจสั่นใจเต้นแรงใจเต้นเร็วคล้ายๆโรคหัวใจถูกต้องไหมแต่จริงไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหัวใจเลยนะ เหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่ก็โรคหัวใจนะ ก็บางคนเวลาเราเราเป็นโรคหัวใจหัวใจแบบเจ็บมากๆนะครับ ก็จะเหงื่อแตกตัวสั่นมือสั่นหายใจไม่อิ่ม รู้สึกอึดอัด เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกคลื่นไส้ท้องไส้ปั่นป่วน นี่แค่เจ็ดข้อเห็นอะไรไหมอาการใกล้เคียงโรคหัวใจมากเลย แต่จริงๆไม่ใช่เป็นโรคหัวใจนะครับวิงเวียนโคลงเคงเป็นลมเนื้อคันตัวหนาวสั่นรู้สึกชาหรือซ่าๆนะครับรู้สึกเหมือนสิ่งรอบตัวไม่เหมือนเดิมแล้วก็พอคุมตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนตัวเองจะกลายเป็นบ้านะครับ คือ แพนิคก็จะเป็นขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าใครก็ตามไม่ดูแลตัวเองในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนะครับ แล้วเป็นนานๆ คุณก็จะได้อีกหนึ่งโรคทางจิตเวชด้วยคือโรคแพนิคนั่นเอง ดังนั้นคุณสามารถที่จะดูแลโรคกรดไหลย้อน แล้วคุณก็หายจากโรคแพนิคได้เหมือนกัน อันนี้มาดูกันว่าจะรักษาไปด้วยกันได้ยังไงนะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามผมลืมกดนะฮะ ก็กลัวจะเป็นโรคร้ายแรง คือคุณเป็นแค่กรดไหลย้อน แต่คุณก็คิดว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ แล้วก็กำลังจะตายอะไรแบบนี้เป็นนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.